เท่าไหร่ผมอยากรู้ว่าจริงๆอะที่แบบว่าเขาคำนวณวิจัยมาแล้ว
มันไปถึงแปดเลยครับไปถึงแปดนะ
อ๋อจริงๆก็คือถึงแปด
ไปถึงแปด ครับผม
แต่เราเคลมไปที่ห้า
อ่าฮะพอแล้วครับอย่าไปเอาเดี๋ยวมันไม่ถึง
อ่าโอเคอยู่ในช่วงนี้แล้วกันนะก็อยากเพราะจริงๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ยที่เวลาสัมภาษณ์ผู้ประกอบการทั้งหลายฮะเวลาเคลมไว้เราก็จะไปถามผมผมชอบถามถึงตัว
<laughs> ครับผม
แม็กซิมัม
อ่า
สุดๆนี่มันเท่าไหร่คืออยากรู้จริงๆเพราะผมรู้เวลาเขาเคลมก็ต้องเคลมมาที่ชัวร์
อ่า ครับ
ที่เนี่ยยังน้อยสุดนี่มันห้าองศาเนี่ยคุณได้แน่นอนที่จะลดลงแต่นี่ได้ถึงแปด
ครับ ครับผม ครับผม
อู้ลงไปเยอะเหมือนกันนะ
ครับผมก็อย่างอย่างหน้าร้อนเราเนี่ยประมาณสามสิบแปดก็เหลือประมาณสามสิบก็โอเคแล้ว
ใช่
ถ้าเบอร์เบอร์สามสิบสอง สามสิบสามเหลือยี่สิบห้าอยู่เบอร์แอร์ยี่สิบเจ็ดนั้นเกือบแอร์แล้วอ่ะ
เย็นเลย
เกือบแอร์แล้วอ่ะครับผม
นั่นคือเย็นเลยและช่วงแบบสมมติถ้าเกิดร้อนสุดๆคือประมาณสักหรือว่าสี่สิบเอ็ดอย่างเงี้ย
อ่าก็เหลือสัก
เหลือแค่สามสิบแปดสามสิบสามสามสิบสี่อะไรเงี้ย
สามสิบห้าสามสามสามครับผมเราๆนั้น
โอ้โห
ก็ช่วยได้ครับหน้าหน้าหน้าร้อนจะช่วยได้เห็นชัดครับ
อืม
เราเปิดประตูหน้าต่างแล้วก็ปณิพันธ์ลมก็จะช่วยได้เห็นชัดเลยครับ
ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่ที่คิดมาเนี่ยฮะที่ที่แบบเหมือนกับสรรหามาเนี่ย คุณอเนกเป็นคนคิดเป็นคนสรรหามาเองครับหรือว่า
ไม่ครับเรามีทีมงาน
อืม
คือวิธีทำงานของเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันเราเนื่องจากเราเป็นบริษัทธรรมาภิบาลตั้งแต่แรกเราเปิดเผยเนี่ยนะ พนักงานทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมหมด
ครับ
เราถือว่าผู้ถือหุ้นเอาเงินมาลงทุน
อืมอ่ะครับผม
เอาเงินมาลงทุนนะเจ๊งเจ๊งเงิน
เอาเงินมาลงทุน
แต่พนักงานเนี่ยผมถือว่าเอาชีวิตมาลงทุนนะ
อืม
ถ้าบริษัทเจ๊งคุณตกงานเลยนะ
ใช่
ชีวิตคุณเริ่มต้นใหม่เลยนะ
ครับ
ถ้าเริ่มบางคนเริ่มได้ก็แล้วไป
อ่าถูกฮะ
แต่ถ้าอายุเยอะหน่อยมันเริ่มไม่ได้แล้วนะมันตายแล้วนะ
อันนี้ ถ้าสี่สิบอัพนี่ก็คิดหนักกันหน่อยนะ
อ่าไม่ต้องไม่ต้องหางานแล้วนะ
<laughs> ใช่
ใช่ไหมผมบอกชีวิตพวกคุณเอาชีวิตมาลงทุนนะผมสอนทุกคนเลยนะไม่บริษัทนี้คุณเอาชีวิตมาลงทุนนะไม่ได้มาเป็นลูกจ้างนะ
ครับ ครับ
ดังนั้นทุกคนจะรักบริษัทมาก
คือบอกเลยว่าให้คือเอาชีวิตมาลงทุน
อ่า
อ่า
ดังนั้นพนักงานจะรักบริษัทมาก
ครับ
คอยมองว่ามีอะไรจะขายได้จะคอยเสนอได้บางทีไปเดินเดินนี่ขายได้คุณนี่ทำไมไม่เอานี่มาขายไม่นี่มาขาย นะอย่างนี้ฮะไปหาอย่างนี้นะเขาจะช่วยเราคิด
เอาเหรอฮะ
ขนาดจะซื้อเองก็พยายามหาสินค้าอะไรดีๆมาเขาก็นั่งมองกันอยู่ด้วยไม่ใช่ว่านั่งเฉยๆว่าเออนายสั่งก็ทำไม่ใช่นะ
อ่า เอาไม่ใช่อย่างนั้น
เขาคิดกันหมดเลยนะ และไอเดียดัดแปลงมาจากพวกเขาทั้งนั้น
ครับ
อย่างไอตัวนี้เนี่ยเอ็มรับเนี่ย เราไปขายห่ออาหาร
อืม
ที่ไหนได้เขาไปขายห่อทำผมร้านเสริมสวย
เนาะ
อ่านี่เป็นร้านเสริมสวยใช้หมดนะ
เหรอครับ
ที่ไปอบผมเนี่ยนะใช้ตัวนี้หมดนะ
อ๋อใช้ได้เหรอฮะ
ใช้ได้ ใช้เยอะเมืองไทยใช้หมดเลยของเราอะ
อ๋อแล้วแล้วเป็นเป็นรับอาหารนะไม่ไม่ใช่รับอย่างอื่นนะฮะ
ไม่ไม่ไม่เหมือนกันไอ้นี่เพลินมันมีที่มันเรียกอากาศมันผ่านได้ดังนั้นเวลาอบร้อนๆมันยังไม่ร้อนเท่าไหร่มันผ่านระเหยออกไม่ได้
นี่ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
มันเป็นคุณสมบัติของมัน
อ๋อ
ไอ้ตัวนั้นใช้ไม่ได้
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยว เดี๋ยวในช่วงที่สองฮะเดี๋ยวผมจะเข้ามารายละเอียดของ
นะ
Product แต่ละตัวแล้วกันฮะพอดีช่วงนี้เวลาผมกลัวว่าถ้าเกิดถามไปเดี๋ยวมันจะหมดซะก่อนแล้วก็ขาดตอนนะครับผมงั้นเดี๋ยวกลับมาคุยกันอีกครั้งในช่วงที่สองนะครับครับผม
ครับ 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 ได้ได้ครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาพบกับคุณอเนกจงเสถียรกรรมการบริหารบริษัท เอ็ม เอ็ม ครับท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ KonThaiKhemKheang นะครับรายการที่ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงพาณิชย์นะครับเพื่อที่จะเป็นช่องทางให้ผู้ประกอบการได้ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของตัวบริษัทเองแล้วก็ Product นะครับผม ตอนนี้เราก็ยังอยู่กับคุณอเนกจงเสถียรกรรมการบริหารบริษัท เอ็ม เอ็ม พี Corporation จำกัดครับผม กลับเข้ามาแล้วครับเมื่อกี้ต้องหยุดแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าจะได้เหมือนเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราต่อไปเดี๋ยวจะ ขาดตอนนะฮะคราวนี้เราเข้ามาในส่วนของตัว Product แล้วกันผมผมเมื่อกี้ฟังนอกรอบนี่ผมตื่นเต้นมากเลยครับแต่ละอันนี้สนุกทั้งนั้นเลยเดี๋ยวท่านผู้ชมลองฟังดูจากคุณอเนกนะครับอ่ะ
ครับ
M M Wrap นี่นะครับผม ในส่วนของนี้คือสำหรับอาหาร
อันนี้ไปห่ออาหารครับไปแรปอาหาร
อ่า อ่า
ให้ อันนี้เป็นคุณมีคุณสมบัติพิเศษนะครับคือว่า
ครับ
อากาศมันจะระเหยได้พอสมควร
อืม
ไม่ได้ทึบไม่ไม่ผ่านนะ
ครับ
ทำให้ผักเนี่ยสดได้นาน
อ๋อ
คือเวลาผักเนี่ยเวลามันจะคายน้ำ
ครับ
นะเวลาคายน้ำปั๊บมันจะชื้น
อืม
แฉะผักไอ้เน่าเพราะมันน้ำจะอยู่ข้างในแต่นี่ระเหยออกมาด้วย
ครับ
ทำให้ผักอยู่ได้นานผลไม้ไปห่อผลไม้ทำให้ผลไม้ไม่แฉะอยู่กับเราเพราะว่าอยู่ได้นาน
อ๋อ อ่าฮะ อ่า อ๋อแล้วจริงๆแล้วเก็บรักษาได้นานประมาณไหนมีมีการคำนวณอะไรไว้ยังไงบ้างไหมฮะ
เออก็นานขึ้นนะครับเราเราเราไม่ได้ test เพราะว่าสินค้าแต่ละอย่างไม่เหมือนกันและ condition ข้างนอกไม่เหมือนกันอย่างเช่น
อืม
อยู่ในตู้เย็นอยู่ในอุณหภูมิอากาศเท่าไหร่ดังนั้นเราบอกว่ามันต้องนานขึ้นแน่นอน
โอเคเพราะเมื่อกี้เห็นบอกว่าสามารถเอาไปใช้ในการทำผมได้ด้วย
นะครับ ครับผม
ห่อผมเวลาอบ
อันนี้เวลาไปไปไปเสริมสวยร้านเสริมสวยก็ก็ไปห่อผม
เออ
นะครับแล้วก็เอาไปอบ
ครับ
เพราะว่าอบปั๊บประมาณถ้าเป็นพลาสติกอื่นมันจะร้อน
ครับ
มันไม่อากาศไม่ออก
อืม
อันนี้จะออกบ้างทำให้อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่
คือมันก็เหมือนกันมันมันระบายออกได้บ้างใช่ไหมฮะแล้วจริงๆแล้วทางบริษัทบอกเขาไหมฮะว่าเอาไปใช้แบบนี้ได้หรือว่าเขา
ใช่ใช่ครับ
ร้านเสริมสวยเขามาเอามาอะแดปใช้กัน
พนักงานผมไปคิดเองพนักงานผมไปทำก็อย่างพนักงานผมพนักงานขายเป็นผู้หญิงเนี่ยก็มานั่งนั่งเดิมสมัยก่อนมันไม่มีมันมันเวลาอบผมมันไม่มีพนักงานผมเอาเอาเอ้ยมันลองมาอันนี้มาห่อดีไหม
<laughs> แล้ว
ผ้าคลุมหรืออะไรเนี่ยก็ดี
ห่อผมตัวเองฮะ
อ่าแล้วมันเราอบเอ้ยมันดีว่ะก็เลยเริ่มเริ่มไปขายพนักงานเลยไปขายร้านเสริมสวยไปมาก็ไป
เออ ฮอตเลยคราวนี้ติดตลาดเลย
ไปพาไปทั่ว ฮะ
โอ
ร้านเสริมสวยจะมีทุกทุกม้วนทุกร้านอ่ะอย่างนี้เนี่ยต้องมี
้ ต้องมีเพราะว่าใช้แผ่นผมเพราะมันเขาต้องโดยเฉพาะร้านเสริมสวยที่เป็นผู้หญิง
<laughs> ใช่อบผม อ่าใช่ครับ
ที่ที่สำหรับสุภาพสตรีนะครับผมอ่าคราวนี้อ่ะตัวต่อไปนะครับเอาเป็นถุงมือแล้วกันครับถุงมือ
อ่าใช่ครับ ครับผม M Glove นี่เป็นรุ่นนี้ไม่เหมือนที่อื่นตรงที่ว่าหนึ่งเราจะมีเอ่อมี emboss ลื่น
ครับ
การลื่น
การลื่น
เวลาจับการลื่นให้หมดนะครับแล้วก็ฟิตนิ้วนี่พอดีคือเราจะไม่ทำแบบหลวมๆยาวๆแล้วก็จับทำให้มันหลุดง่าย
ฮะ อืม ครับอืม
เวลาใส่เข้าไปมันจะฟิต
มีกี่ขนาดครับแบบนี้
เรามี มีไซส์มีซอนมีไซส์ S M
อ๋อไซส์ S กับไซส์ M สองไซส์นะฮะ
ครับผม ครับผม
ไม่มี L เอ็กซ์
L มันฝรั่งนะครับ
แอล
ตอนนี้เราก็ไม่แน่มันน้อยนะฮะอย่างนี้ครับผมแล้วตัวนี้เอาไว้สำหรับเวลาทำกับข้าวอะไรคนก็ใช้สะดวก
เออ โอเค อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตลองนะฮะ
ครับผม
ไซส์ไซส์นี่
ใช่
M ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อถ้า M โอ้ผมใส่ได้
ใช้ M ใส่ได้ครับแล้วกำลังกำลังตึงๆเห็นไหมฮะจะไม่หลวมแบบไม่จะหลวมแบบหลวมแบบหลวมมากๆอ่ะ
อ่า เหลือด้วยฮะนี่เหลือด้วย
อ่าใช่ครับผม
อ๋อมีหน้าถึงบอกว่า S กับ M ก็พอแล้วโอเค
ครับผม นะครับแล้วมันจะมีเขาเรียกการลื่นอ่ะ
ครับ
ไม่งั้นมันจะจับแล้วมันลื่นๆ
เราจับของได้สะดวกฮะ
อ่าครับผม
โอเค
เป็นอย่างนั้น
เพราะว่าเวลาอย่างสมมติทำกับข้าวอย่างเงี้ยผมจำได้เลยเวลาผมทำแล้วก็ เวลาหั่นพวกเครื่องหอมเหิมอะไรกระเทียมอะไรโอ้โห
อ่า เป็นวันแล้วตอนนี้
ติดเป็นวันเลยครับเนี่ย
<laughs>
อ่ะโอเคอันนี้ใส่คร่าวๆไปก่อนเลยนะ
ครับ
อ่ะตัวต่อไปครับตัวตัวนี้เล็กๆอันนี้
อ่าตัวนี้นี่จริงเอาดัดแปลงมาจาก
ครับ
M M M เอ่อ M Stretch นะครับ
ครับ
คือเราตัดมาให้เหมือนหน้าเล็ก
อืมฮึครับผม
ใช่ไหมฮะเพราะว่าพอหน้าเล็กปั๊บเนี่ยมันพกสะดวก
ครับ
แล้วไปไปแรปอะไรก็ได้ไปห่อพวกเอ่อสมุดหนังสือคือไว้ทิ้งไว้ในรถอ่ะ
ครับ
พอเราจะมีอะไรก็แรปพันพันพันไว้เหมือนพันแผงพัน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 ไว้พันพันแล้วฉีกปุ้งเก็บไว้
ครับ อ๋อ
เรียกเรียกว่าไม่ให้มันกองเละเทะไปหมดอะไรเงี้ยให้มันรวมๆกันง่ายๆหน่อยแค่นั้นเอง
เออเออ ก็คือไว้เพื่อความสะดวกสบายง่ายๆ
อ่าใช่ครับ ตัวนี้คนใช้เยอะมากนะครับเพราะว่าเอ่อคนที่ซื้อไปแล้วกลับมาซื้อทุกคน
อ๋อ
นะครับแล้วตัวนี้เองตัวมันเองเนี่ยรวบมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวกันเวลาตัดเขามีที่มีที่ตัดไหมฮะ
มันก็จะไปยืด ไม่ไม่ต้องครับใช้ดึงก็ขาดเลยครับ
อ๋ออันนี้ใช้ดึงเอาง่ายๆเลย
แต่ถ้ามาพันไว้มันก็อยู่ไงฮะแต่ถ้าดึงก็ขาด
อ๋อโอเค
ตัวมันเหนียวนะครับแต่ว่าต้องฉีกนิดนึงให้ก่อนครับขาด
เข้าใจแล้ว อันนี้เรียกว่าอะไรนะฮะ ทำ
M tape ครับ
M tape
ครับผม
แผ่นฟิล์มอเนกประสงค์
ครับผม
M tape นะครับท่านผู้ชม อันนี้น่าสนใจฮะเพราะว่าของในรถผมก็รกเหมือนกันฮะเนี่ย
ฮะถ้าลองไปใช้ดูจะรู้เลยว่าติดใจแล้ววันหลังก็เป็นลูกค้าแน่นอน
โอ้โหครับครับโอ้โหนี่มีอะไรใหม่ๆสำหรับผม
<laughs>
จริงๆอ่ะตัวนี้อันนี้คือตัวเดียวกันไหม
ตัวนี้คือ ตัวเดียวกันครับ อันนี้มีกล่องไม่มีกล่องครับ
M Slim เลยนี่ใช่ไหม อ่ะโอเค
M Slim นี่ก็คือเป็นไว้พันตัว
อืม อย่างนี้นี่
ลดน้ำหนักรับตรงอยากจะลดตรงไหนไปพันตรงนั้นประมาณสิบห้านาทีแกะมาเปียก
นะครับ
ตรงนี้เปียกหมดเพราะว่าเหงื่อออกเฉพาะตรงนี้ตัวนี้อากาศไม่ผ่าน
เออ แล้วไม่เป็นอันตรายอะไรทั้งสิ้น
นะ ไม่เป็นครับเพราะว่าทำให้แค่ ลดน้ำหนักตรงนี้
เออ
ลดที่อยากจะลด
แล้วครับ
อ่าอยากจะลดหน่อยก็พันตรงนั้น
อุ้ยนี่ผมใช้ได้อีกแล้วเนี่ย
อ่า
หยิบแต่ละอันนี่ผมใช้ได้หมดเลย
ดีครับ
อันนี้น่าจะไปลองนะฮะเนี่ยแล้วแล้วรอบรอบเอวอะฮะไง
ได้เลยครับเดี๋ยว ใช่ครับใช่พันรอบเอว
เหงื่อก็คือจะออก
เหงื่อออกตัวเฉพาะตัวเฉพาะที่แรป
ในส่วนเฉพาะตรงนี้ อ๋อ
ก็ก็อันนี้ก็มาจากลูกน้องผมทั้งนั้นน่ะเขาเอาไปใช้เขาไปตัดตัดเอาไปห่อทำเองก็ลูกน้องอ้วนๆก็มีเขาก็เฮ้ยลองไปทำดู
อ๋อ เหรอฮะ
โอ้มันดีใจติดใจเราอ๋อเราพอลูกน้องคิดเราก็เขาบอกเฮ้ยคุณเองไม่ทำมาขายเหรอ
เออ รุ่นน้องนี่ช่างคิดมากเลยนะ
โอ้โหเขาบอกไงเขาชีวิตของเขาอยู่กับเราแล้วอ่ะเป็นของเขาละบริษัทเนี่ยเขาเป็นเจ้าของมากกว่าผมอ่ะ
เออ อืม
เพราะว่าถ้าเขาเจ๊งเขาตายอ่ะ
อืม
ผมยังมีข้าวกิน <laughs> เขาไม่มี
โอ้อันนี้อ่าผมลืมถามแล้วอย่างอย่างนี้ขายยังไงฮะเนี่ยอย่างตัวถุงมือ
อันนี้ขายเป็นเอ่อ
เป็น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 แพ็คอย่างนี้ใช่ไหมฮะอ่า
เป็นเป็นเป็นแพ็คอย่างนี้ครับแพ็คอย่างนี้ครับจะมีแพ็คกับกล่อง
อ่าฮะ อ่าเป็นแพ็คกับกล่องครับผม
กล่องนี้ประมาณร้อยหนึ่งนะครับกล่องนี้ครับขายปลีกประมาณร้อยหนึ่ง
ขายปลีกใช่ไหมฮะประมาณหนึ่งร้อย นี่ร้อยชิ้น
ร้อยชิ้นครับ
หนึ่งร้อยชิ้นหนึ่งร้อยบาท
ประมาณประมาณหนึ่งร้อยบาทครับ
ก็ชิ้นละบาทเอง
ครับผมส่วนตัวนั้นประมาณห้าสิบบาทครับ
โอ้ ห้าสิบบาทประมาณห้าสิบชิ้นป่ะไม่รู้
ครับประมาณห้าสิบครับไม่ใช่ครับตัวนั้นเอ่อ
บรรจุห้าสิบชิ้นเหมือนกันฮะ
ห้าสิบชิ้นถ้าห้าสิบชิ้นนี่สี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาทอ๋อ
ครับผม คืออันนี้แพ็คย่อยมานิดหนึ่ง
อืมอืมโอ้โห
ครับ
โอเคครับอันนี้ไม่ไม่แพงเลยฮะท่านท่านผู้ชมฮะแล้วอันนี้ครับอันนี้
ครับผม อันนี้ประมาณสองร้อยบาทครับเพราะมันยาวสองร้อยเมตรลืมเลยใช้ลืมเลยอันนี้ใช้ลืมเลยสองร้อยเมตรพัน
สองร้อยบาท เดี๋ยวก่อนสองร้อยเมตรนี่สมมติพันทีนึงนี่รอบหนึ่งนี่ต้อง ต้องกี่รอบไหมฮะหมายถึงว่า
ตีสักห้าสิบประมาณรอบกว่าๆก็พอแล้วครับไม่ต้องถึงเยอะแยะนะครับ
รอบกว่านี้ก็เมตรหนึ่งจะถึงมั้งไม่รู้
เมตรเอาตีสักเมตรหนึ่งเมตรกว่าๆก็ได้เอาสองเมตรก็ได้เยอะๆสองเมตรเลยแล้วร้อยครั้งอ่ะ
อ่าสองเมตรอ่าสองเมตร
ร้อยวันอ่ะลืมเลยอ่ะ
<laughs> เออกี่บาทนะ
สองร้อยบาทอ่ะ
สองร้อยโอ้โหสองร้อยวันนะ
วันละบาทเลยวันละบาทเลย
<laughs> เออเป็นร้อยวันนะเออ โอ้โหคุ้มเลยฮะเนี่ยน้ำหนักลงไปสักห้าโลนี่ก็ยิ้มกริ่มกันแล้วฮะเนี่ย
ไม่ต้องไปนั่นเลย ผมว่าถึงนะครับแล้วลงเฉพาะที่เราต้องการเนี่ยนี่คือปัญหา
เออ เออโอ้โห
ชอบตรงนี้ครับ
แม่นี่เดี๋ยวจบรายการผมต้องซื้อไปก่อนเลยเนี่ยนะครับเอ่อคราวนี้มีอะไรอีกเอ่ยอันนี้ อืม
ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราครับ
ครับ
ที่เป็นเทคโนโลยีมาจากญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
อันนี้เนี่ยเราขายแต่พลาสติกสามมิติ
อืม
ไปพิมพ์ออกมาแล้วมันจะรูปออกมาเป็นสามมิติ
ครับ
คุณเห็นฟิล์มฟูจิสามมิติไหมตอนนี้
เอ่อ
เดี๋ยวนี้กล้องถ่ายรูปสามมิติ
อ่าใช่ใช่ครับครับครับ
เริ่มออกมาแล้วนะ ต้องพิมพ์บนกระดาษแบบนี้
อ๋อ
อีกหน่อยเนี่ยกระดาษนี้จะเป็นตัวที่
จะจะดังขึ้นมา
จะมาทำเวลาเวลาไปปริ้นขึ้นมาก็จะออกมาเป็นรูปสามมิติเพราะถ้าไม่เป็นอย่างนี้ปริ้นธรรมดามันไม่เป็นสามมิติ
อืมแสดงว่าส่วนใหญ่นี่ถ้าอันนี้จะขายก็คือจะเป็น
เป็นเป็นเฉพาะแผ่นแผ่นชีทให้เฉยๆ
อ่า ครับผม
แล้วก็ตัด
ก็จะเป็นร้านถ่ายรูปจะเป็นพวก
พวกโรงพิมพ์โรงพิมพ์
โรงพิมพ์จะจะเป็นหลักอย่างนั้น
ก็ไปทำงานไปทำงานพวกไอ้เขาเรียกอะไรอะดีไซน์
หรือพวกที่ทำงานอาร์ตอาร์ตอย่างเงี้ยก็คือก็จะซื้ออย่างนี้ไปทำ
อ่าใช่ครับครับผม ครับผม
อ๋อ
เป็นอย่างนั้นตัวนี้ ตัวนี้ขายไม่เยอะครับเพราะของมันแพงแล้วก็เทคโนโลยีมันค่อนข้างจะใหม่อยู่แต่
แล้วมันก็เฉพาะทาง
อ่าเฉพาะทางแล้วแต่แนวโน้มมาแน่นอนตัวนี้
อ่าผมผมว่าผมว่าก็มาอีกหน่อยพวกช่างกล้องพวกนักถ่ายรูปคงจะสนใจเยอะแน่เลยฮะ
ผมบอกเลยตัวนี้มาแน่นอนครับ อะไรก็มาเลยครับ ครับผม ครับผม
โอเคนะครับแล้วก็อ่ะตัวนี้นี่คือ
อันนี้คือพันกระเป๋าครับ
อ่า
อันนี้เราพันกระเป๋าที่สนามบิน
อืม
เราไปทำที่สุวรรณภูมิ
ครับ
นะครับก็จาก M M พันผลิตของเราเนี่ยเราก็ไปเห็นว่าเราเปิดสนามบินสุวรรณภูมิที่มีมาตรฐานระดับโลก
อืม
เราก็ไปคุยกับทางการท่าโอ้เขาดีใจมากเลยเขาบอกโอ้โหรีบมาทำเลยเขาก็อยากจะมี
เหรอฮะ
ครับผมเพราะว่ามันทำให้ security ตัดปัญหาเรื่องทะเลาะกันไงของหาย
อ่าใช่เพราะมันถูกพัน
นะถูกพันแล้วแปลว่าแกะไม่ได้ถ้าแกะเมื่อไหร่ก็แปลว่าต้องมีคนเปิด
แกะไม่ได้ ต้องมีเรื่องแน่อ่าใช่ใช่ใช่
แต่อีกอันหนึ่งคือการกระเป๋าลอยลอยเขาเรียกอะไรลอยเลอะเทอะเพราะบางทีเราซื้อกระเป๋ามาใหม่ๆเนี่ยนะ
ครับ
โอ้ผ่านมามิดเยินเลยคือมันเป็นรอยมาเลยดำปืด
แล้วอันนี้ไม่ โดนปุ๊บไม่เป็นรอย
มันมันก็ลอยข้างนอกไงฮะไม่โดนกระเป๋าเราพลาสติกมันเป็นตัวกันไว้ชั้นหนึ่ง
อ่า คือจริงๆสมมุติถ้าเกิดจะไปโดนอะไรกระแทกบุบเบิบอะไรนั่นช่วยไม่ได้
เออไม่ฮะแต่ว่าแต่รอยเลอะ
ถูกไหมฮะแต่ไอ้รอยเนี่ย
รอยเลอะไม่มี
ไม่มีแน่นอนละเพราะว่าดูดีนี้พันอยู่นี่เขาพันกันหนาไหมมากไหมฮะเนี่ย
ครับผม ครับผม นี่ไม่มานี่นิดเดียวเองนะจริงๆแล้วเนี่ยฝรั่งอยากให้พันบางกว่านี้แต่เราพันมาตรฐาน
อ๋อ
เพราะจริงๆเนี่ยอันนี้แค่นี้อยู่แล้วประมาณสองรอบก็อยู่แล้ว
ครับ อ๋อ
นะครับ แล้วก็เราก็มีอันตัวนี้มันอีกดีอย่างคือกันฝนเวลากระเป๋าเนี่ยเวลามันระหว่างทรานสิตระหว่างขนส่งนั่นนะ
อืม ขนส่งสายอ่าครับผม
มันก็เปียกน้ำ
มันอาจจะมีพลาดบ้างอ๋อใช่ใช่ใช่จะกันฝนได้
ครับผม ครับผม
อืม นี่แล้วแล้วเวลาเขาพันให้มันจะซีลดี
เนี่ยแบบนี้เลยครับเราจะมีแป๊บทั้งหมดแล้วจะมีแผ่นพลาสติกที่ว่าเขาเรียกอะไรสติ๊กเกอร์ติดไว้เขียนชื่อเรา
ไหมฮะ อ๋ออ๋อ
เพราะว่าบางทีกระเป๋าเหมือนกันเป๊ะเลยโอ้ดำมารุ่นเฉพาะรุ่นสีดำนี่นะมาให้ของเราเปล่าหยิบผิด
ใช่ ครับ
ตอนนี้เรามีมีพันปั๊บมีสติ๊กเกอร์ปั๊บเรารู้เลยของเรา
อืม อ่าอันนี้แน่นอนชัดเจนไม่มีหยิบผิดแน่นะครับผมก็คือจะเป็นอันใหญ่ๆสามตัวอ๋อมีสามสีด้วยเหรอฮะ
อ่า อ่า อ่าตัวนั้นครับ เป็น M Special ครับผมอันนั้นมีสีดำสีสีเขียวสำหรับตามบางตลาดเพราะว่าจริงๆไว้พันกองสินค้าเนี่ยเขาเห็นสีเขารู้ว่าอะไรเลย
อ๋อ ครับ อ่าอย่างเช่นอาซาสี
อ่า สีดำปั๊บเนี่ยเขาเขาบอกพวกของที่ทึบไม่อยากให้โดนแสงแดดเขาจะพันสีดำไว้
สีดำ อ๋อ
อ่าใช่ไหมข้างในก็ต้องของทึบๆไว้
โอเคครับโอเคครับ อ่า
สีดำไว้
ครับครับ
สีเขียวก็อาจจะเป็นพวกที่มองว่าเออเป็น green environment คืออะไรเงี้ยมองไปปั๊บเขารู้สินค้าข้างในเขาอะไร
โอ้ โอ้โหมี
เขาดีไซน์ออกมาอย่างนั้นเลย
มีแยกแบบนั้นเลย
เราเราแยกสีให้ครับ
โอ้อืมแหมฟังแล้วนะฮะอ่ะโอเค